ก็คือประสบการณ์นี้ทำนิ้งร้องไห้เลยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ning Channel นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะนิ้งก็จะมาเล่าประสบการณ์นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่ 4 นะคะทุกคน ก็คือเป็นประสบการณ์ที่ตาบวมนะคะ แล้วก็ปากบวมนะคะทุกคน ซึ่งตรงเนี้ยมันจะเป็นสิวใช่ไหม นั่นแหละ แล้วสิวมันจะทำให้แบบมันเป็นสิวนะคะทุกคน
ปวดสิวแบบ
ก็คือเป็นสิวอักเสบนั่นแหละ ก็มันอักเสบ แล้วก็มันปวดมาก มันก็เลยนะคะ
บวม
แล้วก็วันนี้เราก็จะมาเล่าประสบการณ์นั่นเองนะคะทุกคน ซึ่งแบบ คือทุกคนอาจจะคิดว่าแบบเอ้ยแค่ตาบวม แค่แบบปาก
บวมแค่
ถือว่าเป็นประสบการณ์หนักขนาดนั้นเลยเหรอ คือเป็นประสบการณ์ที่หนักมากๆเลยนะคะทุกคน ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากตาบวมกันเลยดีกว่า ก็คือ อาจจะเป็นเพราะว่าเราเล่นโทรศัพท์เยอะนะคะทุกคน มันก็เลยจะทำให้ตาบวมนะคะ ก็นั่นแหละ ตอนที่ตาบวมอ่ะแบบ ก็คือมันไม่ได้แบบ มันก็แบบไม่ได้เป็นมากนะคะทุกคน ก็คือ แบบ ซื้อยาหยอดตาแบบหยอดแบบ 2-3 วันอะไรอย่างนี้ มันก็หายนะคะทุกคน แล้วก็คือตาแบบ ถ้าแบบอยู่เฉยๆอะไรเงี้ย มันจะไม่เจ็บ แต่ถ้าแบบไปจับไปแบบ ลูบไปบายมันอะไรอย่างเงี้ยทุกคน มันจะเจ็บนะคะ นั่นแหละ แล้วก็ประสบการณ์ปากนะคะทุกคน ซึ่งมันเป็นสิวแบบอยู่ตรงนี้เลยนะ นี่ ก็คือแบบมันเพิ่งหายได้แบบไม่กี่วันนะคะทุกคน แบบเพิ่งหายได้ไม่นานเนาะ แล้วก็แบบ มาเล่าให้ฟังเลยนะคะทุกคน ซึ่งนั่นแหละ คือแบบตรงเนี้ยทุกคนมันเป็นสิวนั่นแหละ แล้วมันบวมใช่ไหม มันเป็นหนักกว่าตาอีกทุกคน คือตื่นเช้ามาคือแบบ เล่นโทรศัพท์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมทุกคนนั่นแหละ นั่นแหละมันก็แบบ ก็รู้แล้วไงว่าแบบตัวเองแบบปากบวมแน่อะไรอย่างนี้ เพราะว่าแบบตอนตื่นเช้ามามันก็จะแบบเจ็บๆ โดยที่เราไม่ได้จับไม่ได้ทำอะไรเลย มันก็เจ็บ นะคะ แล้วก็แบบเวลาเรามองอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเห็นว่าปากเราบวมใช่ไหม แบบไม่ต้องส่องกระจก มันก็รู้ว่าปากเราบวมนะคะ นั่นแหละ แล้วก็ พอแบบตื่นมาอะไรอย่างเงี้ย แบบ คือใส่แมสอะทุกคน คือแบบ คืออยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย เราไม่เคยใส่แมสเลย แต่ว่าแบบกลัวแบบ พ่อกับแม่เห็นหรือว่าแบบใครเห็นอะไรอย่างเงี้ยเขาจะแบบว่าคือแบบเป็นอะไรอะทำไมแบบปากบวมอะไรอย่างงี้ใช่ไหม นั่นแหละคือแบบมีแมสพอดีอะเลยไปช่วงโควิดอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละแล้วก็แบบใส่หน้ากากใส่แมสปิดนะคะทุกคน ปิดแบบไม่ให้ใครเห็นนะทุกคนแบบ ทุกคนก็น่าจะเป็นนะแบบเวลาที่เราแบบเป็นอะไรแบบทำให้เราไม่มั่นใจอะแล้วก็จะแบบ ไม่อยากให้ใครมาเห็นสักเท่าไหร่ใช่ไหม นั่นแหละแล้วก็ ใส่แมสปิดไว้ตรงเนี้ยมันจะไม่เห็น แล้วก็เราก็จะใช้แบบผ้าแล้วก็ใส่น้ำแข็งมาประคบอะไรอย่างนี้ นั่นแหละ คือแบบประคบประคบตอนนั้นก็ยังไม่หายนะคะทุกคน แล้วก็ คือทุกคนคือแบบ เราถามแม่แล้วว่าแบบเข็มจะเอาเข็มมาเจาะสิวนะคะทุกคนเพราะว่า ต้นเหตุที่มันบวมก็คือเป็นเพราะสิวนะคะทุกคนแล้วก็ต้องแบบ เจาะนะคะเอาเข็มเลยนะทุกคนไม่ใช่แบบอันอื่นเลยนะแบบเข็ม เข็มที่เราใช้เย็บผ้าทุกคนแบบไม่ใช่เข็มเล็กนะทุกคนแบบเข็มแบบใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะคะทุกคนนั่นแหละ แล้วก็เอามาแบบเจาะสิว มันก็แบบออก นะคะแต่ว่ามันยังบวมอยู่ เพราะว่า คือมันจะบวมแบบเข้าไปในเนื้อทุกคนไม่ใช่แบบบวมข้างนอกอย่างเดียวนะทุกคนคือมันบวมเข้าไปในปากเลยแบบ บวมเข้าไปในปากในเหงือกของเราเลยนะคะทุกคน นั่นแหละแบบประมาณ วันสองวันนะทุกคนปากมันก็แบบเริ่มยุบอะไรอย่างนี้ทุกคนแล้วเราก็แบบ ประคบน้ำแข็งใครที่เป็นแบบเรานะคะทุกคนก็คือประคบน้ำแข็งแล้วก็ถ้าใครมียารักษาสิวอ่ะก็ใช้ได้นะคะคือเรามีเพียวลิก้าไงก็คือแบบใช้น้ำแข็งประคบแล้วก็ใช้เป็นเพียวลิก้านะคะทุกคนมันก็เลยจะแบบบรรเทาลงได้อะไรอย่างนี้นะคะทุกคนซึ่งใครที่เป็นก็นำวิธี ของเราไปใช้ได้เนาะก็คือประคบน้ำแข็งหรือว่าถ้ามียาสิวหรือแบบว่าที่จะทำให้มันหายได้ก็ทำเลยไม่ต้องแบบไปรออะไรอย่างนี้นะคะทุกคน ก็นี่แหละจะเป็นประสบการณ์คร่าวๆของเราคือตาบวมแล้วก็ปากเป็นสิวนะคะแล้วก็บวม นั่นแหละ ก็เป็นประมาณนี้นะคะทุกคนซึ่งเป็นประสบการณ์ที่แบบ โคตรจะหนักอะทุกคนคือแบบร้องไห้แล้วแบบคือแบบเป็นนิดๆหน่อยๆแล้วก็ร้องไห้แล้วใช่ไหมแต่แบบอันนี้ทุกคนอาจจะคิดว่าแบบโอ๊ยแค่แบบปากบวมแค่แบบตาบวมแล้วก็เคยเป็น ทุกคนอาจจะคิดแบบนั้นใช่ไหม แต่เราแบบ ทุกคนก็คือไม่รู้หรอกว่าแบบใครไม่เป็นกับตัวก็คือน่าจะไม่รู้นะคะ ก็ประสบการณ์ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ ก็คือวันนี้ใส่ไมค์เนาะเพราะว่าคือเราพูดอะไรเงี้ยก็คือแบบพูดแบบเสียงแบบไม่ค่อยได้ยินสักเท่าไหร่แล้วก็มีไมค์ก็แบบใส่ไมค์อะไรอย่างนี้เนาะใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆให้ด้วยนะคะ ก็คือแบบอันนี้อาจจะแบบหน้าแบบซีเรียสนิดนึงนะคะทุกคนก็กลับมายิ้มให้แล้วนะคะ ก็กดกระดิ่งกิ้งๆให้ด้วยนะคะ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย